เนี่ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อาการนางบ่ปกติอะพี่น้อง ลูกสาวข่อยคาไห ลูกสาวข่อยทรงป่วยอีกแล้ว เข้าไปติดอยู่ในไห ซักตุกๆ อยู่ว่าหั่นน่ะ เบิ่งอาการบ่ดีเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่สบายใจอีกแล้ว บัดนี้แหละข่อยกินบ่ได้นอนบ่หลับ ลูกข่อยบ่ปกติเลย เบิ่งกิริยาท่าทางดูจ้ะ นะ เบิ่งกิริยาท่าทางดู บ่มีความเป็นปกติเลย นั่น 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 เห็นบ่ นั่น โอ้ย น้อ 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 อย่าเข้าไปอีกเด็ดขาดเลย ได้จำใส่หัวไว้เลยเด้อ ไหมันฮูน้อยๆ หนึ่ง เจ้าละอ้วนมื้ออ้วนเว็นนั่นน่ะ ฮู้บ่ เจ้าของละอ้วนอ่างลาง เอาเข้าไปไหนะ ไหฮูท่อเก่าแหม โอ้ นายเด้ เป็นตาเงือดหลาย เงือดหลาย เงือดแฮง ลูกข่อยบ่ปกติแม้แต่นิดเดียวตอนนี้พี่น้องดู อาการของนางบ่โอเคเลย โอ้ย นาย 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 ไม่สบายใจ คืนนี้นอนบ่หลับอีกแล้ว เฝ้าเด็กน้อยอีกแล้วพี่น้อง เลี้ยงหมาก็ฮักหมา เลี้ยงแมวก็ฮักแมว เลี้ยงปลาก็ฮักปลาค่ะพี่น้องค่ะ ทุกข์ใจหลายจ้ะ ลูกสาวข่อยบ่สดชื่นเลยนะ เห็นบ่ โอ้ย นาย เบิ่ง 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 ว่าหันนางช็อกจ้ะพี่น้อง นางช็อก ก็มันแข็งตายในไหแล้ว ต้องออกมาเบิ่งนางตลอดเวลาละต่อไปนี้ นอนบ่หลับแน่ละ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง อ้าว นาย นาย ลูกน้อยกอยใจบ่โอเคเลย น่ะ แม่ปิดไหไว้แล้วน่ะ ชอบวนเวียนที่เข้าไปในไห ทั้งๆ เจ้าของก็อ้วน อ้วนอ่างลางอยู่ เหลือใจ ดีนะเนี่ย ปิดแล้ว บ่ต้องไปวนดอก เข้าบ่ได้อีกแล้วบางหัน เป็นตาหน่ายแหม โอ้ ลูกข่อยอาการบ่ดีพี่น้อง เซคือคนเมาเลยจ้ะ เบิ่งสังเกตดีๆ เลย บ่มีความปกตินะคะ เซลักษณะคนเมาเลยค่ะ เบิ่งกิริยานางดู ดู นี่คือคนบ่ปกติ โตเนี่ย ปลาตัวนี้บ่ปกติเด้อจ้ะ เห็นบ่ บ่มีความปกติเลยค่ะพี่น้อง ลูกข่อยป่วย ลูกข่อยช็อก เห็นบ่